Nonny diary
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีพัสดุมาแกะกันอีกแล้วนะคะพัสดุวันนี้นะคะ เป็นแบบเครื่องเขียนล้วนๆเลยค่ะทุกคนนี่กล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแบบบอกเลยว่าหนักมากๆเลยนะคะทุกคนก็พัสดุนี้นะคะส่งมาจาก ไอ จี Post it Note ดี ไอ วาย นะคะ ตรงนี้เลยนี่เคยแกะกล่องสุ่มเครื่องเขียนจากร้านนี้ไปนะคะ ในช่อง nonny.com นะคะ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันได้ใส่ไว้ที่ตัว i นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมา unbox กันดีกว่านะคะทุกคนซึ่งแบบหนักมากๆเลยแล้วเป็นเครื่องเขียนน่ารักน่ารักล้วนๆเลยเดี๋ยวนี้มาแกะกันดีกว่านะคะ แล้วก็จะมารีวิวกันด้วยว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คือแบบแพ็คแบบ คือแบบแพ็ค bubble wrap มาแบบดีมากนะคะ เยอะมากเลยอะเดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ ทุกคนน่ารักมาก เป็นสติกเกอร์มินินะคะ นี่มีทั้งหมดห้าลายนะคะ น่ารักมากเลยอะเป็นสติกเกอร์แบบ die-cut ด้วยนะทุกคน อันนี้ก็คือถ้าซื้อสินค้าในร้านนะครบสองร้อยบาทนะคะ ก็จะได้ฟรีหนึ่งแผ่นแบบคละลายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ครบทั้งห้าลายแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปเลยห้าแผ่น นี่อันนี้คือแบบเอาใจสายติ่งมากทุกคนก็คือเป็น Post it Blackpink นะคะ น่ารักมาก นี่จะเป็นเซตสี่เล่มนะคะ นี่เขาขายเป็นเซตเท่านั้นนะ ราคาเซตละสองร้อยบาทค่ะลิซ่านะทุกคนเป็นแบบไอศครีมแบบนี้ เล่มก็คือจะแบบหนามากๆเลยนะคะ มีห้าสิบแผ่นนะนี้จะเป็นไซส์เก้าคูณเก้านะคะ กระดาษก็ค่อนข้างหนานะคะ ทุกคนหนึ่งร้อยแกรมนะทุกคนเวลาเราไฮไลท์อย่างเงี้ยก็จะไม่ทะลุลงไปด้านล่างนะคะ ก็มีเจนนี่สีผมแบบสวยมากๆเลยเป็นงานแบบว่าวาดเลยนะคะ แล้วก็พี่จีซูนะคะ นี่แล้วก็โรเซ่นะคะ สวยมากด้านหลังเขาก็จะมีเป็นกระดาษแข็งรองมาให้นะคะ คือแบบน่ารักมากเหมาะกับแบบสายติ่งมากๆเลยอันนี้แล้วคือเราก็ชอบแบล็คพิงค์อยู่แล้วใช่ไหมคะ พอมาเจอกระดาษโน้ตอย่างเงี้ยก็คือต้องจัดเลยสี่เล่มสองร้อยบาทใช่ไหม เขามีแถมอันนี้ด้วยเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่นี่จะเป็นสติกเกอร์ไซส์ เอ หก นะคะ ซึ่งจะเป็นลายเดียวกับในกระดาษโน้ตเลยนะคะ ซึ่งเป็นสติกเกอร์แบบว่า die-cut นะคะ สามารถแกะลอกแล้วก็แปะได้เลย เป็นไอศครีมแบบนี้ แถมไปเลยนะคะ อีกหนึ่งแผ่นในเซตนะคะ นี่คือแบบปังมากๆ ต่อมาพูดถึงกระดาษโน้ตแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ซึ่งแบบมีลายเยอะมากๆเลยนะคะ ดูดิทุกคนเยอะมากแค่นี้ก็คือใช้ไม่หมดแล้ว แต่มันน่ารักจริงๆน่ารักจนแบบไม่กล้าใช้เลยอะก็จะเป็นกระดาษโน้ตคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเก้าคูณเก้าเหมือนกันนะคะ กระดาษก็จะหนาหนึ่งร้อยแกรมเลย เวลาเราไฮไลท์แบบนี้ก็จะไม่ทะลุข้างหลังนะคะ ซึ่งในหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีห้าสิบแผ่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาแรีวิวกันดีกว่าว่ามีลายอะไรกันบ้าง นี่ก็จะเป็นลายน้องแมวนะคะ เป็นเหมือนแบบกระป๋องอาหารแมวด้วยอะ่ะ ดูดิทุกคนคือแบบได้เยอะเป็นปึกเลยนะคะ แล้วก็มีกระดาษรองข้างหลังด้วยนะ อันนี้เนี่ยหนึ่งเล่มนะคะ ราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ มี ห้าสิบ แผ่นเนาะ ตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยก็คือถ้าซื้อ สาม เล่มนะคะ ก็จะแถมฟรีไปเลย หนึ่ง เล่ม สามารถคละลายรวมลายเก่ากับลายใหม่ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะมันแบบเยอะมากเลยทุกคน นี่คือแบบน่ารักปุกปิ๊กมาก ดูดิมีเป็นลายแบบน้องหมีด้วยอะแล้วก็นี่จะเป็นป้ายรถเมล์ใช่ไหมแบบสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึง คือการ์ตูนเขาแบบน่ารักมากๆเลยออกสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นแบบตู้ปลานะคะ ก็นี้เป็นตู้เย็นหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ยคือเป็นกระดาษโน้ตที่แบบ create น่ารักมากเลยอะไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะดูดิมีอาหารโอ้โห อันนี้คือเห็นแล้วหิวแล้วนะ น่ารักเกินกว่าที่จะใช้ นี่จะเป็นลายแบบว่าแผ่นซีดีนะคะ ออกแบบโฮโลแกรมนิดนึงด้วยนะ น่ารักมาก แล้วก็มีเป็นลายหนังสือนะคะ เปิดสมุดอะไรอย่างนี้ นี่แล้วแต่คนชอบเลยนะว่าแบบชอบโทนไหน อันนี้จะเป็นแบบแนวออก to do list นะคะ มีแพนเค้กด้วย แล้วก็เป็นทีวีสีรุ้งนะคะ ใครสนใจนะคะก็แคปไปได้เลยนะคะ ทุกคนเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้เลยก็คือ ไอ จี Post it Note ดี ไอ วาย นะคะ แล้วก็ Line at Post it Note ดี ไอ วาย นะ มีแอดด้วยนะคะ ก็ไปสั่งกันได้เลยทุกคน แต่ว่าพิเศษสุดๆเลยคือช่วงนี้นะคะ ทางร้านกำลังจัดกิจกรรมอยู่เป็นกิจกรรมแจกกระดาษโน้ตคอลเลกชันใหม่นะคะ ยี่สิบสี่ เล่ม ยี่สิบสี่ ลายนะคะ ทุกคนใน ไอ จี Post it Note ดี ไอ วาย ตรงนี้เลยก็อย่าลืมไปร่วมเล่นกิจกรรมกันด้วยนะคะ คือบอกเลยว่าปังมากทุกคนน่ารักมากแต่ละลายคือดีมากๆเลยก็ไปร่วมเล่นกิจกรรมกันได้ใน ไอ จี Post it Note ดี ไอ วาย เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไซส์ใหญ่กันบ้างนะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ต เอ ห้า นะคะทาดาทาดาอันนี้นะคะก็คือมี หนึ่งร้อย แผ่นเลยนะคะใน หนึ่ง เล่มนะ แล้วก็ใน หนึ่ง เล่มก็จะมี สอง ลายนะคะ ลายละ ห้าสิบ แผ่นนะคะ ดูนี่ทุกคนคือแบบหนามากแล้วกระดาษแบบดีมากๆเลยนะคะ นี่นี่จะเป็นลายน้องหมาเขียนว่า cute นะคะแล้วก็เป็นโทนแบบน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ก็จะมีเป็นเส้นบรรทัดให้เขียนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลายที่สองในเล่มนี้นะก็จะเป็นสีชมพูนี่แบบนี้นะคะหนึ่งเล่มก็คือได้สองลายเลย แล้วก็เป็นไซส์ เอ ห้า ด้วยน่ารักมากสำหรับใครที่แบบอยากจดเนื้อหาเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ กระดาษโน้ตเล่มเล็กไม่พอก็ต้องจัดไซส์ใหญ่เลยนะคะ อันนี้เล่มที่สองนะคะ นี่ลายก็จะเป็นแบบนี้เลย จะมีความเป็นแบบอาหารขนมอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็นี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ นี้ราคาเล่มละ สองร้อย บาทนะคะ ได้ หนึ่งร้อย แผ่นเลยนะทุกคนคุ้มมาก แล้วก็ในหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมี สองลายนะคะ ต่อมานะคะก็กระดาษโน้ตอีกแล้ว แต่อันนี้จะเป็นไซส์เก้าคูณสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นกระดาษ หนึ่งร้อย แกรมเหมือนกันนะ นี่ในหนึ่งเล่มนะคะก็จะมี ห้าสิบ แผ่นนะคะ แล้วก็ราคาเล่มละ แปดสิบ บาทค่ะ คือจะเป็นออกแนวแบบ to do list ขนมขนมนะคะ ก็จะมีนมเป็นนมสตรอเบอรี่เนาะ แล้วก็มีเป็นซอสมะเขือเทศ น่ารักมากอ่ะ นี่นี่ก็จะเขียนว่า to do list นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบเส้นบรรทัดนะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ด้วย เป็นเหมือนแบบร้านกาแฟคาเฟ่อะไรอย่างนี้ แคปไปสั่งกันได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าพิเศษสุดๆเลย ถ้าใครบอกว่ามาจากช่องเรานะคะ ดูมาจาก Nonny Diary นะคะ พี่เขาก็จะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกรายการสั่งซื้อเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบไปสั่งเลย แล้วก็อย่าลืมบอกว่าดูมาจากเราด้วยนะ เพราะว่าจะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะอ่ะแคปไปเลยทุกคน ต่อมานะคะดูกระดาษโน้ตแล้วเดี๋ยวเรามาดูสติกเกอร์กันบ้างนะทุกคนคือเราเป็นคนที่แบบชอบสติกเกอร์มากเพราะว่าเวลาตกแต่งงานหรือว่าเวลาทำจดไดอารี่อย่างเงี้ยพอแปะสติกเกอร์ไปมันก็จะแบบน่ารักมากหรือว่าเราจะไปตกแต่งเคสโทรศัพท์ตกแต่งอะไรก็ได้คือแปะอะไรก็จะน่ารักไปหมดเลยแล้วก็เป็นสติกเกอร์แบบ die-cut ด้วยนะคะที่เราสามารถแกะแล้วก็ลอกแปะได้เลยไม่ต้องมานั่งแบบตัดเองด้วยเนาะนี่ทุกคนก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะซึ่งจะมีทั้งคอลเลกชันเก่าแล้วก็คอลเลกชันใหม่นะก็จะเป็นเนื้อแบบว่าโฮโลแกรมดาวนะคะวิงวิงแบบนี้เลยนะส่วนคอลเลกชันเก่านะคะก็จะเป็นเนื้อ พี วี ซี ด้านนะคะแบบนี้แบบปกติทั่วไปเนาะนี่นะคะสังเกตไหมว่าจะมีความแบบว่าวิงวิงนะคะตัวคอลเลกชันใหม่ก็จะเป็นแบบโฮโลแกรมคือจะเป็นลายใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะคะซึ่งอันนี้นะคะราคาแผ่นละสี่สิบห้าบาทแล้วก็มีโปรโมชั่นอีกแล้วนะคะสามแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะคะมีลายแบบน้องแมวนะคะเป็นไก่ทอดอะวิชอบนี่เราก็สามารถเลือกตกแต่งได้เลยนะคะตามสไตล์ของเราเลยและขนาดกำลังพอดีเลยนะเราสามารถพกใส่กล่องดินสอใส่กระเป๋าดินสออะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียนได้น่ารักมากชอบต่อมานะคะเรามาดูของปุกปิกกันบ้างนี้จะเป็นพวงกุญแจนะคะทุกคนเป็นพวงกุญแจอะคริลิกนี่ทุกคนโอ้โหใจละลายมากคือเราเป็นคนชอบพวงกุญแจอะคริลิกมากนะคะเรามาเห็นแบบเนี้ยมันสามารถห้อยทั้งกระเป๋าห้อยพวงกุญแจห้อยอะไรห้อยอะไรก็ได้หมดเลยเคส AirPods ก็ห้อยได้นะพวงกุญแจนะคะปกติราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะแต่ว่าตอนนี้ลดเหลือหนึ่งร้อยบาททุกแบบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีลายอะไรบ้างนะคะนี่จะมีเป็นขนมเค้กนะคะดูดิทุกคนน่ารักมากเป็นแบบว่า ball chain แบบนี้นะคะที่เราสามารถกดลงปุ๊บแล้วก็ไปห้อยกับอะไรก็ได้เลยนะคะห้อยกับกระเป๋าก็ได้นะและเป็นอะคริลิกใสอย่างนี้นะคะแข็งๆเนาะแล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจที่สีชมพูน่ารักมากใสๆแบบนี้นะคะสีชมพูแล้วก็ดูนี่ทุกคนนี้ก็จะเป็นที่ห้อยนะคะก็จะเป็นห่วงๆแบบนี้แล้วก็มีเป็นลายหัวใจด้วยที่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยซึ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็ห้อยกระเป๋าได้ให้ดูลายคร่าวๆนะคะแค่พื้นหลังก็กินขาดไปแล้วใช่ไหมนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะว่าชอบแบบไหนนะคะบอกเลยว่าฟรุงฟริงกินกล่องแก้วมากหรือว่าจะซื้อให้เพื่อนซื้อเป็นของขวัญวันเกิดอย่างนี้ก็ได้นะคะมีน้องโลมาด้วยอ่ะและสุดท้ายนะคะปังมากทุกคนเทปนะอันนี้จะเป็น deco tape นะคะจะมีเป็นม้วนเล็กแล้วก็ม้วนใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากม้วนเล็กกันก่อนเนาะคือลายเยอะมากเยอะไม่ไหวใครสะสมเทปดูคลิปนี้ก็คือต้องจัดแล้วใช่ไหมเพราะเราก็เป็นอีกคนหนึ่งคนที่แบบชอบซื้อเทปนะแต่ว่าใช้ก็ใช้ไม่หมดแต่ก็ซื้อไว้ก่อนเพราะมันน่ารักมากแล้วก็ไม่กล้าใช้ <laughs> งงไหม ซื้อมาแบบไม่กล้าแกะอ่ะเพราะมันน่ารักเกินไปมีเป็นน้องเพนกวินนะคะสีน้ำเงินแบบนี้เป็นแบบว่าออกหิมะตกหน้าหนาวคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ดูดินี่จะเป็นชมพูชมพูเป็นน้องกระต่ายกับสุนัขจิ้งจอกนะคะอุ้ยเป็นขนมอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยอ่ะดูดิมีนูเทลล่าด้วยอ่ะช็อกโกแลตนะคะคุกกี้ ปังมาก อันนี้เป็นหนูนะคะ เป็นชีสเนาะสีเหลือง นี่เป็นลายน้องหมูนะคะ เป็นเบคอนเนาะ แล้วก็มีเป็นแบบว่าใต้น้ำเดี๋ยวเราจะขึ้นลายให้ดูคร่าวๆนะคะ ตรงนี้เลยปิ้งก็จะเป็นแบบว่าการสควอตเทปนะ คือลายด้านในอ่ะแบบเยอะมากๆเลย แล้วก็ยาวมาก ต่อมาเราดูม้วนใหญ่กันบ้างนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอีกแล้วทุกคน คือปกติม้วนเล็กนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ม้วนใหญ่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แต่ว่าตอนนี้นะคะโปรโมชั่นก็คือ หนึ่งร้อย บาททุกลายเลยนะคะ ทุกขนาดเลยนะ ก็รีบไปตำเลยทุกคน ม้วนใหญ่ก็จะมีความแบบว่าหนาขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะเห็นลายได้แบบเยอะขึ้นเนาะ ก็จะมีลายแบบละลานตามากๆเลยนะคะ คือเราแบบรีวิวไม่หมดจริงๆ มันแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบมองหาเทป deco เทปน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ไปดูได้ใน ไอ จี Post it Note ดี ไอ วาย เลยนะคะ เพราะว่าลายมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ นี่นี่เป็นน้องฉลาม แล้วก็มีความเป็นแบบว่าป่าแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์ออกไปนอกโลกเนาะ คือเลือกไม่ถูกจริงๆอ่ะ น่ารักทุกลายเลยต้องจัดทุกลายแล้วไหมทุกคน <laughs> ก็ไปดูกันได้ใน ไอ จี Post it Note ดี ไอ วาย เลยนะคะ เพราะว่าลายเขามีเยอะมากจริงๆ ค่ะก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox เครื่องเขียนในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากบอกเลยให้คลิปนี้คือแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กมากน่ารักแบบน่ารักไม่ไหวแล้ว ต้องจัดแล้วแล้วแบบเลือกไม่ถูกเลย ก็ฝากกันด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปสั่งกันได้เลยนะคะที่ ไอ จี Post it Note ดี ไอ วาย นะหรือว่า Line at Post it Note ดี ไอ วาย นะคะมีแอดด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนสั่งอย่าลืมบอกด้วยนะว่าดูมาจาก Nonny Diary นะคะ จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะทุกคน สุดท้ายนะคะ ก็ไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะคะ ทุกคนแจกกระดาษโน้ต ยี่สิบสี่ ลาย ยี่สิบสี่ เล่มเลยนะคะ ทุกคนใน ไอ จี นะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ น่ารักมาก ก็ต้องขอขอบคุณทาง Post it Note ดี ไอ วาย มากเลยนะคะ ที่ส่งเครื่องเขียนน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้เรารีวิวนะคะ แล้วก็ส่วนลดพิเศษสำหรับแฟนคลับช่อง Nonny Diary เลยนะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแกะพัสดุแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากให้แกะอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์ก็ได้หรือว่าอยากให้แกะเครื่องเขียนอีกเยอะๆก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย